ส้มตำแจ่วดำน้ำผักสะทอนคือสิ่งสะท้อนภูมิปัญญาไทยนำธรรมชาติสร้างความยิ่งใหญ่ให้ชุมชนไทยให้อยู่ยั่งยืน เมี่ยงโคนอีสานการรับประทานอร่อยถูกใจนำพืชผักสมุนไพรไม่ใกล้ไม่ไกลนาดีด่านซ้ายจังหวัดเลยแม่คำพันธ์ค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ้าทานอยากทานเมี่ยงก็มาที่ร้านแม่คำพันธ์นะคะครัวแม่คำพันธ์ด่านซ้ายจ้ะ
ฟรีใช่ไหมครับ
จ้ะ
ปลื้มเลยค่ะ
ขอบคุณครับป้า
ค่ะ
อย่าเพิ่งนะ
โอเค
อันนี้จะเป็นส้มกุ้งนะคะ
อ๋อ
มีความเปรี้ยวผสมกับความเปรี้ยว
ค่ะ
อันนี้มีสำหรับความหอม
ค่ะ อ๋อมากินต้องกินด้วยกัน
แล้วก็ ค่ะ และความหอมกับความนี้จะได้ใส่ด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เวียนก่อนนะ นี่เริ่มต้นถ้าเราเริ่มต้นเริ่มต้นจากตรงไหนก็เอาตรงนั้นนะคะ เพราะมันจะสับสน
จ้ะ
ถ้าเริ่มต้นจากหอมกระเทียมขิงข่าตะไคร้
อ๋อ
ใส่ครบ
มะเขือพวงมะเขือครบทุกอย่างนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ความมันเผ็ดเค็มเปรี้ยวหวานขมขื่นหืนมัน มารวมตัว
หืนมัน
ข่มขืนไม่เอาได้ไหมครับ
หืนมันด้วยนะ
มันก็ สมมติว่ามันมันเผ็ดเนาะจากพริกนะหอมก็จากตรงนี้บางคืนบางคนก็เป็นมะเขือขมหรือข่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ จ้ะ อ่าค่ะ
มันก็จะรวมตัวพอมารวมตัวหนึ่งเดียวแล้วมันจะอร่อยกลมกล่อม
อื
เหมือนคน
ม
คนที่โมโหไม่โมโหคนใจเย็นคนใจบุญคนใจทุกทุกอย่างมารวมตัวกันแล้วพอมาลงตัวกันแล้วมันจะไปกันได้ไงไม่ร้อนแรงอย่างแรกขมขื่นถ้ามีตัวอื่นกัดมามันก็ไม่ร้อนแรงไงก็เขาเปรียบเสมือนเนาะก็น้ำน้ำน้ำนี่ก็คือจะน้ำประทานก็คือจะน้ำ
ค่ะ
อ
ตัวนี้น้ำจิ้มผักสะทอน
ืม
อันนี้น้ำจิ้มผักสะทอนเพียวๆนะคะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นน้ำเมี่ยงจ้ะน้ำเมี่ยงจากผักทำผักสะทอน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าที่คนอีสานก็เจอน้ำปลาร้าถ้าคนไทยก็จะเป็นน้ำเคี่ยวเนาะน้ำมะขามเปียกเคี่ยวใส่กานี่นะคะนี่ก็เป็นน้ำเมี่ยงจากผักสะทอนเรานะคะมาประยุกต์ปรับปรุงใส่อันเนี้ย
อืม ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ
สมุนไพรจากทุกๆอย่างเศรษฐกิจพอเพียงเอามารวมตัวกันแล้วแล้วก็ประทานคือน้ำผักสะทอนเรานะคะ
อืม
กินแล้วก็คนโบราณเขาบอกว่า กินแล้วจะฟันฟันจะแน่น แล้วก็ขยับเขยื้อนสมัยแต่ก่อนเนี่ยมันจะไม่มีแปรงสีฟันเนาะ
อ่าค่ะค่ะ
อ่าทีนี้เขาก็จะ มีมีมีเรื่องราวเนาะมี story เรื่องราวว่าทำไมถึงเรียกว่าเมี่ยงโคนสมุนไพรเพื่อสุขภาพ อ่าคือเมี่ยงโคนนี่หมายความว่าคนโบราณแต่ก่อนนะคะ อ่าอะไรที่เป็นมัดมารวมๆกันแล้วก็เป็นโคนเนาะ
อื
อย่างสมมติว่าเหมือนลานใช่ไหม
ม
ค่ะลานก็เหมือนลานวัดละ
อ่า
ลานวัดลานบ้านลานข้าวลานโน่นลานนี่แล้วเดี๋ยวนี้จะเป็นสนามเนาะใช่ไหมเป็นสนามกีฬาสนามแต่อันนี้เหมือนกันคำว่าโค้นก็คือรวมตัวเป็นมัดโค้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็เรียกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมันฮีตคองประเพณีเนาะเกิดก่อนภาษาไทยเลยก็เลยบรรพบุรุษเก่าบอกว่านับนับหนึ่งสองสามยังไม่เป็นยังนับอันดับไม่เป็นก็เลยจะว่านี่โค้นหนึ่งโค้นหนึ่งโค้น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 มารวมตัวกันอย่างเงี้ยค่ะว่า
ค่ะ
ก็เลยใช้คำว่าเมี่ยงโค้นนะคะ
ค่ะ
คุณประโยชน์ยังไงและเรื่องราวมันเป็นยังไงก็หมายความว่าสมัยแต่ก่อน มีการบวชการแต่งขึ้นบ้านใหม่ลงบ้านเก่างานศพงานทำบุญต่างๆก็ต้องไปเชิญพี่น้องเนาะมามาทำบุญอย่างเงี้ยก็ต้องเดินทางเท้าระยะสิบโลมียี่สิบโลสามสิบโลสี่สิบโลยี่สิบสี่โลห้าโล
ค่ะ
ประเภทเนี้ยค่ะก็เลยไปเล่ากันมาเนาะไปไปบอกบุญไปไปบอกแล้วก็ถ้าเป็นงานบุญก็แล้วไปบอกบุญ ถ้าถ้าเป็นงานแต่งก็แล้วก็ไปเล่าไปกินดองเนาะมาบอกกล่าวเนาะมาฮ้อขอยอมือเนาะขอยอมือเออไป บ้านที่บ้านหน่อยนะจะทำบุญโน่นทำบุญนี่หรือจะมีงานแต่งงานนู่นนู่นนี่เนี่ยก็ไปบอกเรียกว่าบอกขานกันนะคะพูดมันมีการ์ดนะคะทีนี้ระยะทางที่เขาประเมินมาเนาะประเมินมาบอกว่าสิบโลยี่สิบโลเขาก็บางทีก็มันไม่มีรถมีลาเดินทางเท้ามาก็มาตั้งแต่หัวค่ำก็มีจากทุ่มหนึ่งสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มมาถึงถึงสว่างมาบ้านนางก็สว่างพอดีระยะใกล้ไกลทีนี้ก็ การทำข้าวไว้รองรับเนาะทำข้าวฟืนนะดังฟืนทีนี้ก็ข้าวก็นานสุกเนาะมันหม้อดินพอนึ่งข้าวนึ่งข้าวนึ่งใส่ยัดตะกติกให้เต็ม แต่ว่าอาหารเนี่ยยังไม่มาเพราะว่าอาหารยังก็ยังไม่ได้ตั้งหม้ออาหารก็เลยทำเมี่ยงโคนสมุนไพรสุขภาพเนี่ยเอาไว้รอรับแขกเหนื่อยๆมาพอกินสมุนไพรแล้วสมุนไพรแล้วมันจะ คลายเหนื่อยทีนี้ถ้าเหนื่อยๆมาแล้วพอความหิวด้วยอะไรด้วยทุกๆอย่างเขาจะถามกันมาตอนกี่ค่ำกี่โมงกี่โน่นกี่นี่ถามกันเนาะก็บอกจะความโมโหหิว
ค่ะ
โมโหหิวแต่ก็เลยทำในชะลอเป็นการออเดิร์ฟ อ่านึ่งข้าวเหนียวก็มาจะวางโต๊ะวางตะแคร่หน้าบ้านให้แล้วก็ให้ห่อตัวนี้แล้วก็ ให้กินนะบอกว่าสโลแกนก็บอกว่า มีวิธีการให้กินใจเย็นๆบอกว่าให้กินสามคำเด้อ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หมายความว่ากินคำนึงแล้วเอาข้าวเหนียวเนมนำคำนึงคำที่สองก็คำนึงก็ข้าวเหนียวเนมเนี่ยพอพอคนได้สามคำแล้วก็กินน้ำตามแล้วมันจะหายเหนื่อยสมุนไพรมันจะฟูออกมาแล้วทำให้มีพลังแล้วก็คุยกันน่ายิ้มแย้มแจ่มใสนี่คือสโลแกนของคนแต่ก่อนที่ทำมา
ค่ะ
แล้วคุณแม่กำพันธ์ก็ได้ประยุกต์ปรับปรุงเนาะต่างๆขึ้นมาก็มารองรับแขกบ้านแขกเมืองแถวบ้านเราคุณเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของด่านซ้ายนะคะอันนี้ค่ะอันนี้ให้ให้ชิมเนาะอ่าห่อให้ก่อน
ค่ะ
อ่านี่นะ หิว
ค่ะ
อ่า
อื ม
และสวย
ตะไคร้
ใบมะกรูด
มะเขือพวง
<laughs>
ต้มย
อันนี้จะเป็นอ่าอันนี้ก็จะเป็นไอ้มะนาวนะคะมะนาวก็ชิ้นหนึ่ง
มะนาวำมะนาว
อันพริกถ้าถ้าถ้าส้มไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร มันจะเผ็ดถ้าคนทานเผ็ดไม่ได้เนาะ
ค่ะ
ทานเผ็ดได้ไหมมีความมันค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
มามาทุกครั้งนี่เครื่องเคียงเหมือนกันหมดป่ะครับหรือว่ามีเปลี่ยน
ไม่ไม่ค่ะถ้าไม่ควรจะเป็นเป็นเหมือนกันหมดค่ะ
อืม
แต่อันนี้ต้องใส่ไหมคะ
อันนี้เดี๋ยวให้ลองน้ำนี้ก่อน
อ๋อ
อันนี้เป็นน้ำเมี่ยง
หมูอิ่มอิ่มเลยอันเนี้ย
อ
กินือันเดียวก็อิ่มแล้ว
ม
ทำเลยค่ะ
คำใหญ่มาก
กินให้กินทั้งคำกินทั้งคำ
เต็มนะคะ อ้าว
ขอบคุณค่ะ
อันไหนอันไหนไม่เข้าเกี่ยวออกกันเนาะ เอาออกก่อนมันจะหกใส่
อืมอันนั้นใบอะไรนะครับป้า
ใบส้มกุ้งค่ะ
ส้มกุ้งแล้วผักสะทอนมันนี่เป็นล้มลุกเหรอครับเป็นพืชล้มลุก
ส้มกุ้ง เป็นน้ำค่ะเป็นน้ำเป็นต้นเป็นต้นค่ะค่ะเป็นต้น
เป็นต้นอืม
เอามาหมักได้ไหม
อายุเป็นร้อยปีอะค่ะเป็นร้อยปีก็มาหมัก
อืม
หน้าหน้าฤดูกาลครั้งเดียวนะคะ
ครับ
ครั้งเดียวก็ปีปีหนึ่งครั้งเดียว
มีปลูกไว้เองด้วยป่ะครับผักไอ้สะทอนมีปลูกไว้เองด้วย
ค่ะ ปลูกค่ะปลูกแล้วก็กลุ่มกลุ่มแล้วด้วยค่ะ
แสดงว่าเป็นเหมือนอาหารแบบประจำที่ควรจะต้องมีเก็บไว้
ค่ะต้องทำปีหนึ่งครั้งหนึ่ง
มันออกมันออกตลอดเลยเหรอครับ
แล้วก็เก็บไว้ ไม่ค่ะปีหนึ่งครั้งเดียว
ปีหนึ่งครั้งเดียวด้วย
ค่ะ
ช่วงเดือนนี้เหรอครับช่วงนี้เหรอครับ
มีนาจ้ะเดือนมีนาเมษา
อืม
เป็นไงคะ มันจะกลมกล่อม
ค่ะใช่
เห็นไหมเผ็ดเค็มเปรี้ยวหวานขมมันจะลงตัวกันแล้วจะอร่อยอ่ะอันนี้ก็ห่อเลยนะคะ
อื ม
ค่ะ
ถ้าสาธิตให้ดูแล้วก็ห่อเลย
ครับ
ใช่อันนี้ห่อเอง
ถ้าถ้ามันใบใหญ่เกินก็แบ่งครึ่งได้ อย่างเนี้ยมันใบใหญ่เกินก็ตัดครึ่งได้
อืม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 
ครึ่งได้ แต่ใบนี้จะมีคุณประโยชน์ความอมเปรี้ยวถ้าเราอืดท้องอะไรท้องมันจะระบาย มีความกลมกล่อมพอใส่ทุกอย่างแล้วมันจะลงตัวค่ะ อย่างนี้นะคะ
อ่ะพี่พร
เอาพี่พรกินแล้ว
ได้ค่ะเดี๋ยวห่อเองก็ได้
ขอ
เออนะคะ
ขอหมากพลูได้ไหมคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ อย่างนี้นะคะ
กินแล้วหัวไม่ล้านนะพี่พรเหมือนป้า
ทีนี้ ลองกินตัวนี้แล้วก็เต็มน้ำจิ้มมีสองอย่างนะคะลองตัวอะไรกินก่อนก็ได้
ดีเลย คือคือคือผสมกันหรือว่าอันนี้เพียว
อ่ะลองลองเพียวๆดูก่อน
คำละอย่างๆลองเพียวๆดูก่อนนะคะผสมกันเนาะ
อ่ะลองเพียวๆดูก่อนแล้วก็ค่อยมา
อืม
อันนี้แล้วก็เอาผสมผสานกันระหว่างของคนสามคำพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ยัง
โอเค
อ๋ออ๋อใช่ใช่
ไงเนี่ย
เอาใหม่ปะเนี่ย
อันนี้คำที่หนึ่งคำที่สองคำที่สาม
เออเออ
ถ่ายอะไร
โอเค
โต๊ะเละเทะมาก
ลองตัวกันนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับป้า
เมื่อกี้ไม่ทันไม่เหรอ
เมื่อกี้ท่องเมื่อกี้ท่องอีก